สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมนำสาระความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองที่น่าสนใจมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เจ้าของที่นาได้นำไม้เนี่ยมาขวางกั้นปิดถนน ซึ่งเป็นที่ดินซึ่งได้อุทิศให้เป็นทางสาธารณะ ซึ่งประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพิกเฉย ไม่ดำเนินการใดๆเนี่ยจะมีความผิดหรือไม่ ถือว่าเป็นการละเลยต่อหน้าที่หรือไม่ โดยคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 743/2563 ได้มีแนวคำวินิจฉัยไว้ดังนี้นะครับ ในคดีนี้เป็นเรื่องของ ยกตัวอย่างนะครับนายดินซึ่งมีอาชีพทำนา โดยเมื่อปีพ.ศ. 2546 องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.เนี่ยได้อนุมัติงบประมาณเพื่อก่อสร้างถนนลูกรัง สายบ้านโซกเซี่ยว รวม 2 ช่วง งบประมาณจำนวน 258,000 บาท เดิมถนนทั้งสองช่วงเป็นที่ดินของชาวบ้านที่ต่างสละแบ่งและยกให้เป็นทางสาธารณะ ซึ่งถนนช่วงที่ 1 นายศักดิ์และนางคิดได้ยกที่ดินของตนบางส่วนให้เป็นทางสาธารณะด้วยนายดินและชาวบ้านคนอื่นๆเนี่ยก็ต่างใช้ถนนช่วงที่ 1 ในการเข้าออกไปยังที่นาของแต่ละคนมาเป็นเวลาหลายสิบปี ต่อมาเนี่ยเมื่อประมาณปลายเดือนเมษายน 2555 นายศักดิ์สามีของนางคิด ได้นำเสาไม้สองเสาเนี่ยมาฝังเป็นหลักแล้วใช้ไม้ขวางกั้นปิดถนนไว้นะครับ นายดินเนี่ยได้แจ้งให้นายกอบต.แก้ไข และได้ร้องเรียนไปยังนายอำเภอแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบแต่อย่างใด จึงได้นำคดีเนี่ยมาฟ้องต่อศาลปกครองนะครับ ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าพฤติกรรมของนายศักดิ์และนางคิด ผู้ร้องสอดที่ 1 และที่ 2 ที่ยินยอมให้ราษฎรบริเวณใกล้เคียงใช้ทางพิพาทตั้งแต่ปีพ.ศ. 2519 และภายหลังยังยินยอมให้อบต.ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1เนี่ยใช้งบประมาณของทางราชการมาปรับปรุงทางพิพาทเมื่อปีพ.ศ. 2546 และหลังจากนั้นเป็นประจำทุกปีแม้มิได้มีหลักฐานการอุทิศให้เป็นหนังสือนะครับแม้มิได้มีหลักฐานการอุทิศให้เป็นหนังสือนะครับ หรือจดทะเบียนการโอนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ การอุทิศให้ดังกล่าวก็มีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเน้นตรงนี้นะครับถึงแม้ไม่มีหลักฐานการอุทิศเป็นหนังสือหรือการจดทะเบียนการโอนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการอุทิศให้เนี่ยมีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายแล้วนะครับ เมื่อผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง 3 ก็คืออบต.ที่ 1 นายกอบต.ที่ 2 และนายอำเภอที่ 3 มีอำนาจหน้าที่ร่วมกันตามกฎหมายในการคุ้มครองดูแลและบำรุงรักษาทางสาธารณประโยชน์ที่พิพาทเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้โดยสะดวกและมีประสิทธิภาพ เมื่อปรากฏ ว่านายศักดิ์ได้นำเสาไม้2เสามาฝังเป็นหลักแล้วใช้ไม้ไผ่กั้นทางเดินดังกล่าวไว้ เนื่องจากทะเลาะวิวาทกับนายดินและนายศักดิ์ได้ว่าจ้างให้รถตักดินมาทำการรื้อทำลายทางพิพาทออกระยะทาง 20 เมตร การที่ผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง 3มิได้ดูแลและบำรุงรักษาทางพิพาทปล่อยให้มีการปิดกั้นทางและต่อมาได้มีการรื้อทำลายทางพิพาทโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงถือได้ว่าผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง3นะครับก็คืออบต.นายกอบต.และอำเภอนะครับละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควร ศาลพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง3เนี่ยร่วมกันดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดโดยห้ามมิให้มีการปิดกั้นทางพิพาทและดำเนินการให้ทางพิพาทกลับคืนสู่สภาพเดิมก่อนที่จะมีการรื้อถอนทำลายโดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน90วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่มีหน้าที่ในการดูแลเนี่ยก็ถือว่าละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ศาลพิพากษาให้ดำเนินการกลับสู่สภาพเดิมนะครับให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ได้ภายใน90วันนะครับ